เทศบาลเมืองจอมพล นำโดย นายชาญชัย ชัยรุ่งเรือง นายกเทศมนตรีเมืองจอมพล และนายวิรัต พึ่งโพธิ์ทอง ปลัดเทศบาลเมืองจอมพล ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยจะจัดทุกๆวันที่ 5 ของทุกเดือน ในเดือนนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารสโมสรเทศบาลเมืองจอมพล มีกิจกรรมประกวดสุขภาพของผู้สูงอายุ กิจกรรมนวดเพื่อสุขภาพ บริการตัดผมฟรีให้กับผู้สูงอายุ และกิจกรรมแจกเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีความพิการ และกิจกรรมนันทนาการประกอบด้วย การลงทะเบียนผู้สูงอายุ ผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ และลงทะเบียนสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคม เพื่อรับของขวัญวันเกิด ภาพกิจกรรมโครงการประกวดสุขภาพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมโครงการส่งเสริมฟื้นฟู สุขภาพผู้สูงอายุ และผู้พิการ ด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทย ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองจอมพล กิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุ โดยโรงเรียนเสริมสวยศรีประภัสสร นำนักเรียนในโรงเรียนมาให้บริการตัดผมฟรีให้กับผู้สูงอายุที่มาร่วมโครงการ กิจกรรมการให้ความรู้การดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง กิจกรรมยืดเหยียดร่างกายเพื่อลดความตึงของร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการร่วมกิจกรรมลำดับถัดไป กิจกรรมร้องเพลงของทีมสร้างสุข ร่วมเต้นรำวงย้อนยุคร่วมกัน กิจกรรมนายกพบประชาชน และกิจกรรมมอบของขวัญวันเกิดของผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมให้กับผู้สูงอายุ ภาพช่วงเวลาจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่รับเป็นเงินสด ภายในงานวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ในเดือนกรกฎาคม เป็นวันสำคัญทางศาสนา ในเดือนนี้ได้จัดกิจกรรมการหล่อเทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณกาล ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดพุ่มทำบุญให้กับผู้สูงอายุได้ร่วมทำบุญ และที่จุดเช็คอินให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกันหล่อเทียน นายชาญชัย ชัยรุ่งเรือง นายกเทศมนตรีเมืองจอมพล และนายวิรัต พึ่งโพธิ์ทอง ปลัดเทศบาลเมืองจอมพล ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน เพราะผู้สูงอายุคือแก้วตาดวงใจของสังคม